ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น 35 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับผู้ลงทุนทุกคนนะครับควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับวันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านนะครับไปอยู่ในคอนเทนต์ของหุ้นกู้บริษัทใหญ่อันหนึ่งเลยกันคือเรียกว่าของทาง SCG นะหรือหุ้น SCC แล้วกัน แต่ว่าในคลิปนี้ผมขอพูดคำว่า SCG แล้วกันเนอะให้ทุกคนรู้ว่าเป็นหุ้น SCC เนอะนะก็คือเป็นบริษัทที่ใหญ่มากแล้วกัน แล้วธุรกิจก็คือหลากหลายมากๆเลยนะครับ เรียกว่า น่าจะครอบคลุมก่อสร้างกันหมดเลยมั้งแล้วก็มีพวกปิโตรเคมีด้วยนะฮะแล้วก็ตัวของราคาหุ้นก็ ช่วงที่ผ่านมานี้ค่อนข้างที่จะขึ้นมาเยอะนะ ถ้าเกิดใครจำได้จาก100กว่าขึ้นมา 200 กว่าแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นช่วงที่ตลาดขาขึ้นนั่นแหละ ก็เลยเรียกว่าตัวราคาเขาก็เลยปรับขึ้นมาประมาณนึงเลยแหละ เยอะเลยเหมือนกันแหละ ถ้าเกิดว่าใครได้ช่วงราคา low ไปก็ถือว่าตอนนี้ก็น่าจะ upside เยอะมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้เองนะครับเขาจะมีออกหุ้นกู้ตัวใหม่มาแล้วเพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดใครอยากที่จะรู้เนาะผมมีทำข้อมูลคลิปที่เขาออกมาเป็นอัปเดตไว้แล้วนะครับ ยังไงก็ไปดูจากคลิปนั้นแล้วกันเดี๋ยวผมพยายามจะใส่การ์ดไว้ให้แล้วกันเนอะดีไหมใส่การ์ดไว้ให้นะครับ ก็ลิงก์ไปดูกันแล้วกันนะครับว่าธุรกิจมีอะไรบ้างเนอะนะฮะก็คือหลักๆของเขาเนี่ยผมขอแบ่งเป็น3กลุ่มแล้วกันจะมีตัวของผลิตภัณฑ์ก่อสร้างเนอะนะฮะแล้วก็จะมีตัวของ paper เนอะ packaging นะครับแล้วก็จะมีตัวของ chemical หรือพวกเคมีเนี่ยปิโตรเคมีนะครับก็แบ่ง3กลุ่มหลักแล้วกันนะครับว่าเป็น core ธุรกิจของเขานะฮะแล้วก็เดี๋ยวตัวหุ้นกู้ที่ออกใหม่เนี่ยก็จะเปิดขายเลยนี่แหละเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดดีกว่านะครับมาก่อนที่เราจะไปดูตัวข้อมูลหุ้นกู้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาไปดูตัวข้อมูลงบการเงินเขาก่อนละกันนะครับว่าทางบริษัทเนี่ย มีผลประกอบการนะหรือตัวเลขการเงินเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆที่ผมพาทุกท่านมาอยู่ในเว็บตัวของ set.or.th แล้วนะครับเป็นเว็บของตลาดหลักทรัพย์เนอะนะครับก็ตัวนี้ด้านล่างมันจะเป็นข้อมูลแบบเบื้องต้นนะเพื่อนๆเบื้องต้นนะครับเรียกว่าผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนเนอะนะก็จะอาจจะแบบ ดูคร่าวๆเนอะอ่านคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะฮะก็จะเป็นตัวของปูนซีเมนต์ไทยเนอะหรือหุ้นเป็นตัว SCC ทุกคนนะราคาปัจจุบันอยู่ที่219 บาทนะครับวันนี้ลดมา7เนอะลดมา7บาทก็ 3% โดยประมาณนะฮะไม่เยอะมากนะครับก็ ส่วนแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูตัวสินทรัพย์ก่อนแล้วกันนะสินทรัพย์เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณสัก 800,000 ถึง 900,000 ล้านนะประมาณนี้นะครับโดยทางบริษัทนะครับเขามองว่าการมีหนี้สินที่น้อยลงเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าอะไรเป็น sentiment แง่บวกแล้วกันหรือเป็นเชิงบวกแก่บริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง SCC เนี่ยเขามีความตั้งใจมากๆที่จะลดหนี้สินถ้าเกิดสังเกตดูนะเพื่อนจากปี66เห็นไหม สัก 450,000 เนี่ยเหลือ 440,000 แล้วก็ปัจจุบันนะครับครึ่งปีของปี68อยู่ที่ 420,000 ก็คือเรียกว่าเขาคงจะเป็น นโยบายการลดหนี้ไปเรื่อยนี่แหละทำให้ตัวของบริษัทเนี่ยมันเบาลงเนอะนะฮะแล้วก็ส่วนตัวของ ส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าก็จริงเนาะก็คือเรียกว่าถ้าเกิดว่าเทียบกันเนี่ยหนี้สินมันยังสูงกว่าผู้ถือหุ้นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดวันนึงที่เขาลดมาใกล้เคียงเนี่ยผมมองว่าจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ต่อมาดูตัวของรายได้เพื่อนๆนะครับรายได้โดยเฉลี่ยเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณสัก 500,000 กว่าล้านเนอะ 500,000 กว่าๆโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครึ่งปีอยู่ประมาณสัก 260,000 แหละนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขนี้มันคูณ2ผมตีคูณ2แล้วกันปีนี้น่าจบมาสัก 500,000 กว่าล้านผมมองว่าก็รายได้ใกล้เคียงเดิมนะค่อนข้างใกล้เคียงเดิมนะครับแต่ว่าที่อาจจะโดดเด่นเนี่ยก็คือเรื่องของกำไรเพื่อนๆกำไรสุทธินะอันนี้แต่ว่าต้องยอมรับว่าเขามีจากกำไรส่วนอื่นเห็นปะกำไร กิจการอื่นอันเนี้ยเข้ามาช่วยเสริมนะอีก 15,000 นะครับแล้วก็กำไรสุทธิกลายเป็น 18,000 นะครับถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยช่วงของปี67เนี่ยกำไรมันไม่ค่อยดีนะคือเรียกว่ากำไรค่อนข้างแบบ น้อยแล้วกันเนาะจาก 25,000 เหลืออยู่ 6,000 อันนี้ก็ทำให้ตัวของหุ้นเนี่ยมันถูกกดดันมากๆเลยเพราะว่าตัวกำไรมันลดลงมหาศาลนะครับแต่ว่าพอในช่วงของครึ่งปีนี้กำไรเริ่มกลับมาที่ 18,000 แล้วเนี่ยก็เริ่มน่าสนใจแล้วในแง่ของ value นะครับถ้าเกิดสังเกตดูตัวของ อัตรากำไรสุทธิเพื่อนๆครับจากเดิมเนี่ย 10% เห็นป่ะจาก64นะ 60% 3% 4% แล้วปีที่แล้วอยู่ 0.7 นะครับแต่ตอนนี้เหลือ 6% ส่วนปีนี้ขึ้นมา 6% แล้วนะครับก็มองว่าเริ่มกลับมาน่าสนใจแล้วก็ไม่แปลกใจที่ตัวของราคาหุ้นเนี่ยมันจะเริ่มปรับขึ้นมาตอบรับแล้วกันจากตัวเลขที่มันดูดีขึ้นเนอะทั้ง ROA ROE ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ตัวของ อัตรากำไรสุทธิเพื่อนๆนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยก็คือจากเดิมมันโลอยู่มาสัก160เห็นปะขึ้นมาประมาณ200กว่าแล้วนะครับถือว่าเยอะมากนะแล้วแต่ว่า PE เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลดลงมาเยอะนะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือกำไรเขาอาจจะยังแบบ ไม่ได้กลับมาหรือแบบมันเยอะกว่าเดิมนะทำให้ตัวของ PE ก็ยังไม่ได้ถูกมากถ้าเทียบกับในอดีตนะครับแล้วก็ในส่วนของการปันผลนะครับก็คือเฉลี่ยมาสัก 3% เพื่อนนะครับก็คือปัจจุบันปีนี้มันอยู่มาสัก 2.21 เนาะแต่ถ้าเกิดว่าได้ปันผลอีกรอบหลังเนี่ยอาจจะขึ้นประมาณสัก3นะครับก็คือเชื่อว่าตัวของ SCC เนี่ยเขาจ่ายปันผลเฉลี่ยมาสัก 3% ละกันโดยประมาณนะครับจากตัวราคาหุ้นในปัจจุบันนี้เนาะนะฮะอ่ะโอเคทุกคนพามาดูหุ้นกู้ดีกว่านะครับก็คือเขาจะมีการออกหุ้นกู้ชุดที่2นะของทางปี2568นี้นะครับชื่อ SCC 290A นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาทำเพื่อทดแทนนะครับแล้วก็ไถ่ถอนตัวหุ้นกู้เดิมที่จะครบกำหนดในวันที่1ตุลาคม2568นี้นะครับโดยเขาจะเสนอแก่ ผู้ลงทุนทั่วไปเนอะไม่ว่าสถาบันก็คือเรียกว่า target ของหุ้นกู้ SCC เนี่ย เขาต้องการที่จะให้แบบบุคคลทั่วไปในการถืออยู่แล้วนะทุกคนแล้วส่วนตัวอันดับความน่าเชื่อถือนะครับอยู่ที่ A ทุกคนนะครับโดยจัดอันดับไปเมื่อวันที่15กรกฎาคม2568นี้นะครับโดยจะเสนอขายแค่ ชุดเดียวนะเพื่อนๆก็คืออายุหุ้นกู้4ปีนะครับดอกเบี้ย 2.7 ต่อปีจำไว้นะ 2.7 นะครับจ่ายทุกๆ3เดือนตลอดหุ้นกู้เลยนะครับโดยเขาจะเปิดจองเป็น3ช่วงนะ3ช่วงนะครับ1ก็คือ ช่วง 1-5 กันยาเนี่ยเขาจะให้กับผู้ถือหุ้นกู้ตัว SCC 250A ก่อนแล้วกัน ก็คือกลุ่มเนี้ยเขาจะ กำหนดให้ถอนคืนในช่วงของ 1 ตุลาใช่ไหมซึ่งตัวนี้เองเขาจะมีการเรียกว่า reinvest แล้วกันมีการซื้อกลับก็คือว่าอาจจะเปิดโอกาสให้กับคนที่กำลังจะหมดอายุเนี่ยว่าต้องการจะลงทุนต่อไหมให้คุณได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ 2 ต่อมาก็คือว่าเป็นผู้ที่ ถือหุ้นกู้ปัจจุบันแล้วกันของทาง SCC หรือ SCGC หรือ SCGP เนอะเรียกว่าทั้ง 3 เครือนี้แหละว่าถ้าเกิดว่าคุณถือหุ้นกู้อยู่เนี่ยเป็นของ บอไหนก็ได้นะครับสามารถมีสิทธิ์ในการซื้ออันดับ 2 เลยแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือเป็นบุคคลทั่วไปก็คือเราอาจจะไม่เคยถือหุ้นกู้มาก่อนเลยนะครับก็มีโอกาสซื้อในวันที่ 29-30 กันยายนนี้นะฮะอ่ะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้จากแบงค์ข้างล่างเลยทุกคนจะมีกรุงไทยกรุงเทพกรุงศรีกสิกรแล้วก็ SCB ไทยพาณิชย์นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปผมขอแถมนิดนึงแล้วกันทุกคนแถมนิดนึงว่าถ้าเกิดถามว่า 2.7 มันเยอะไหมใช่ไหมเยอะไหมแล้วกันเดี๋ยวผมขอพาไปดูตัวหุ้นกู้ของทาง SCC ย้อนหลังแล้วกันว่ามันมีแบบ ยังไงบ้างเนอะนะฮะอ่ะโอเคทุกคนนี่ผมพามาดูตัวของเว็บของทาง SCC เขาเลยนะครับเป็นหุ้นกู้เนอะก็คือ เขาจะมาทดแทนชุดอันนี้แหละเห็นปะตัวเห็นไหมตัว SCC 250A เนี่ยมันจะเป็นหุ้นกู้ครั้งที่2ของ 2564นะครับดอกเบี้ยเดิมอยู่ที่ 2.65 เห็นไหม และหุ้นกู้ตัวใหม่นะครับเขาจะให้อยู่ที่ 2.70% ก็คือขึ้นมา 0.05 เนอะนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าอิงใกล้เคียงเดิมเพื่อนๆนะแล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นตัวหุ้นกู้ที่เขาออกทั้งหมดเลยทุกคนมันจะมี 65 66 66 67 67 65 เนี่ย <laughs> นะคือมันจะมีหลายตัวเนอะนะถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยตัวของดอกเบี้ยเขาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณตั้งเนี่ย 2.65 ถึงประมาณ 3.5 นะเฉลี่ยดูนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าผมให้เป็นช่วงแรงแล้วกันเนอะก็คือเรียกว่า 2.7 มันก็อยู่จะค่อนไปทางค่อนล่างนิดหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดเทียบว่าในตัวของหุ้นกู้ของเขาเองเนี่ยตัว 2.7 อันเนี้ยมันอาจจะไม่สูงมากแล้วกันเนาะเทียบกับหุ้นกู้ที่ผ่านมาของเขานะครับก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับเงินปันผลเองผมว่ามองว่าใกล้เคียงนะอาจจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่า เป็นจุดที่เราจะสามารถเซฟเงินไว้ได้แล้วกันทุกคนนะครับแล้วก็ลืมบอกเลยนะครับว่าจองซื้อขั้นต่ำ1ล้านบาทนะครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> 1ล้านบาทนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถกดซื้อข้างล่างนี้ได้เลยนะคือจะมีเรียกว่าแบบฟอร์มซื้อเนอะแล้วก็เป็นการซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับก็คือซื้อผ่านกับ5แบงก์นั่นแหละหรือว่าบางคนสะดวกจะไปซื้อกับธนาคารก็ทำได้เหมือนกันนะครับเรียกว่าติดต่อกับ5แบงก์ใหญ่เลยแล้วกันทุกคนนะฮะอ่ะ โอเคครับวันนี้ก็คงประมาณนี้เพื่อนๆยังไงส่วนข้อมูลตรงไหนนะครับที่ผมอาจจะยังพูดไม่ครบถ้วนเนอะหรือว่าผิดพลาดไปผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคนนะยังไงก็อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังเป็นมือใหม่ในการลงทุนหุ้นกู้เนอะก็แนะนำว่าลองติดต่อกับธนาคารก่อนแล้วกันเนอะแล้วก็ลองอ่านหนังสือชี้ชวนเขาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเนอะหรือว่าจริงๆเลือกกับตัวของเรตติ้งที่มันสูงหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะมีการแบบ กรองประมาณนึงแล้วแหละว่าบริษัทค่อนข้างน่าเชื่อถือเนอะนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพอตัวเรตติ้งอันนี้สูงอะตัวของดอกเบี้ยมันก็จะลดลงเหมือนกันนะเพราะว่าความเสี่ยงมันจะลดลงไง เพื่อนๆนะครับอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามด้วยนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กับช่อง MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปจะได้สุดท้ายมีแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนฮะ